จากคุณอำพรกทมนะคะ ส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกค่ะ1 บาทวาระแบบนี้นะคะ คละวาระมาค่ะ รับซื้อเหรียญละ4 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะ รับซื้อเหรียญละ4 บาท เหรียญ2 บาทที่ระลึก อันนี้2 บาทที่ระลึกตัวหนานะคะ ที่มีไส้ทองแดงนะคะ รับซื้อเหรียญละ3 บาท ค่ะ เหรียญ2 บาท รับซื้อ3 บาท เหรียญ1 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึกเนี่ยค่ะ1 บาทวาระทั่วๆไป รับซื้อเหรียญละ4 บาท นะคะเหรียญ1 บาท เนี่ยใส่ตลับแล้วตลับก็เปลืองตลับด้วยเนาะเขาน้ำหนักเขาเยอะนะคะเหรียญไม่มีราคาแกะตลับออกเถอะค่ะอย่าใส่มาเลยเสียดายเพราะยังไงมาถึงป้านาถก็แกะหมด มีเหรียญนี้นะคะเหรียญ1 บาทโปรยข้าวค่ะ เนี่ยค่ะ1 บาทโปรยข้าวด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพแบบนี้นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญ1 บาทที่ระลึกคละวาระทั่วไปรับซื้อ4 บาทส่วนเหรียญที่รับซื้อ20 บาทก็จะมี 2,500 นะคะเหรียญ1 บาท1 บาทเสด็จนิวัฒน์2504 1 บาทเสด็จนิวัฒน์รับซื้อ20 บาท1 บาท WHO รับซื้อ20 บาท1 บาทโปรยข้าวรับซื้อ20 บาทและ1 บาท อะไรล่ะมีเสด็จนิวัฒน์ โปรยข้าว WHO ค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาท และเหรียญ1 บาท 2,500 ด้วยนะคะ ส่วนวาระทั่วๆไปก็รับซื้อ4 บาท เหรียญ5 บาทที่ระลึกค่ะ เหรียญ5 บาทที่ระลึก คละวาระมานะคะ รับซื้อเหรียญละ7 บาท ค่ะเหรียญ5 บาทที่รับซื้อ7 บาทเหรียญนี้นะคะเหรียญ50พระชนพรรษานะคะเหรียญ50พระชนพรรษาในหลวงรัชกาลที่9เขาจะมี2บล็อกนะคะ ถ้าดูด้านหลังจะเป็นแบบนี้เหมือนกันส่วนมาดูด้านหน้านะคะเขาตรงนี้นะคะตรงที่เขียนว่าประเทศไทยเขาจะเป็นคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ขออภัยนะคะ ตรงคำว่าประเทศไทยจะเขียนว่าสยามมิน ค่ะเราจะเรียกกันว่าเหรียญสยามมินนะคะตรงที่เขียนว่าประเทศไทยตรงนี้นะคะจะเขียนว่าสยามมิน ค่ะเหรียญนั้นก็จะมีราคาเหรียญละหลายร้อยบาทค่ะ นะคะ1 บาทรับซื้อ4 บาท5 บาทรับซื้อ7 บาท2 บาทรับซื้อ3 บาท10 บาทรับซื้อ เหรียญ10 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ13 บาท เนี่ยค่ะ10 บาทที่ระลึกรับซื้อ13 บาท5 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ7 บาท มาดูมีอะไรอีก1 บาท2 บาท3 บาท5 บาทแล้วก็อันนี้เหรียญพศ เหรียญพศ 2541
แฟนคลับมีอะไรเล่นด้วย